สวัสดีค่ะนักศึกษาในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในบทสุดท้ายของวิชานี้แล้ว เป็นเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งจะตรงกับเอกสารที่ทุกคนมีอยู่ในมือคือบทที่ 8 แล้วก็จะตรงกับคอร์ส syllabus ที่วันแรกที่ครูแจกไปคือจะเป็นหน่วยที่ 5 นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องงงเนาะ เราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมเราต้องเรียนบทนี้ด้วย คือตอนนี้ประเทศชาติเรากำลังพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจไปอย่างมาก ปัจจัยสำคัญที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาประเทศ หรือเขาจะเรียกว่าวัตถุดิบก็ได้ ก็คือทรัพยากรธรรมชาติ เราต้องมาดูกันว่าประเทศชาติพัฒนาไป เราจะทำยังไงที่เราจะให้ทรัพยากรธรรมชาติที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาประเทศชาติยังคงอยู่ และไม่หมดสิ้นไปนะคะ เราก็ต้องจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะให้มันเกิดการพัฒนาประเทศควบคู่กันไปอย่างยั่งยืนนะคะครูจะให้ทุกคนมาดูความหมายของคำว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนก่อน ในลักษณะของการพัฒนาอย่างยั่งยืนคือ มันเป็นการพัฒนา3ด้านควบคู่กันไป จะขาดด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้ก็คือพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจดี ความเป็นอยู่ของคนในสังคมดีขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติก็ต้องไม่ได้โดนทำลายหรือสูญสิ้นไปนะคะ ฉะนั้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็เลยเป็นการพัฒนา3ด้านควบคู่กันไป คือเศรษฐกิจ สังคม และอันสุดท้ายคือสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ คราวนี้เราจะทำยังไงให้ประเทศชาติเราพัฒนาอย่างยั่งยืน ควบคู่ไปกับการที่สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติก็ยังคงอยู่ ก็ยังคงมีไว้ใช้ได้นานเท่านานถึงลูกถึงหลาน เราก็ต้องมีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้นมาคำว่าการจัดการภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า management ส่วนคำว่าทรัพยากรธรรมชาติก็คือ natural resources ซึ่งทุกคนจะเคยเจอคำนี้แหละในบทที่ 5 นะคะ ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ส่วนคำว่าสิ่งแวดล้อมคือ environmental รวมกันก็จะใช้คำว่า natural resources and environmental management นะคะคำคำนี้มันจะเป็นการนำทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาใช้ประโยชน์ โดยจะต้องมีการวางแผนในการใช้ที่ดีและก็เหมาะสม ที่สำคัญคือจะต้องมีผลกระทบทางลบต่อมนุษย์แล้วก็ต่อสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมน้อยที่สุดนะคะ โดยมีการยึดหลักการอนุรักษ์เสมอ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญหลักการอนุรักษ์นะคะ คนที่เกี่ยวข้องในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติคือทุกคนในสังคมเรา พวกเราก็เป็นบุคคลนะคะที่จะต้องช่วยกัน ที่จะต้องมีส่วนช่วยในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับองค์กรและหน่วยงานต่างๆ ทั้งของภาครัฐและก็เอกชนด้วยนะคะ โดยเป้าหมายสูงสุดของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือให้มีทรัพยากรธรรมชาติไว้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน คำว่าอย่างยั่งยืนก็คือ ยาวนานถึงลูกถึงหลาน ไม่ได้หมดสิ้นแค่พวกเราก็ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติไว้ใช้แล้ว ก็คือว่าพอมีลูกมีหลานต่อไปในอนาคตก็ยังคงมีทรัพยากรธรรมชาติไว้ใช้ในการพัฒนาประเทศต่อไปด้วย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็คือ ไม่เกิดมลพิษสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ คราวนี้มันมีคำว่าการอนุรักษ์เมื่อกี้ ที่เราพูดถึงเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่เราต้องยึดหลักการอนุรักษ์เป็นแนวทางเสมอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องการอนุรักษ์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า conservation จำด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่มีความสำคัญตรงนี้ต้องจำด้วย conservation เนาะ การอนุรักษ์ การอนุรักษ์เอาความหมายนิดนึง เป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อย่างชาญฉลาด แปลว่าคิดแล้วคิดอีก ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ฉลาดยังไงก็คือ ใช้ยังไงให้มันน้อย แต่ว่ามันเกิดประโยชน์สูงสุด ใช้น้อยแต่เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้ได้นานเท่านานด้วย ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเหลนโหลนไปเลย และก็ก่อให้เกิดผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด รวมถึงพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ นี่เรียกว่าหลักการ เอ้ย นี่เรียกว่าความหมายของการอนุรักษ์ ซึ่งมันจะมีมาตรการในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่ มาตรการในการอนุรักษ์นะคะ มันจะมีสองทางคือทางตรงกับทางอ้อม ทางอ้อมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทางสังคม มีข้อแตกต่างกันอยู่นะคะสองทางนี้ค่ะสองมาตรการนี้ถ้าเป็นมาตรการทางตรง คือเราจะไปกระทำกับ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลย แต่ถ้าเป็นทางอ้อมหรือทางสังคมนี่คือเราจะเข้าไปทำยังไงให้คนในสังคมหันมาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะคะ แต่ว่าในการอนุรักษ์เนี่ยมันต้องทำสองทางเนี่ยควบคู่กันไปก็จะเป็น สิ่งที่ดีมากเลย ที่จะช่วยในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไว้ใช้ได้นานขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะวันนี้ ครูจะมาสอนพวกคุณในบทสุดท้ายและของวิชานี้ ถ้ามันเป็นคอร์ส syllabus นะคะจะเป็นหน่วยที่ 5 แต่ถ้าเป็นเอกสารใหม่ในหนังสือเรียนเล่มใหม่ของเรามันจะตรงกับบทที่ 8 นะคะเป็นอันเดียวกันนะคะไม่ต้องงงเนาะก็คือจะเป็นเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งทำไมเราต้องมาเรียนเรื่องนี้ก็เพราะว่าตอนนี้เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติไปเยอะสำหรับการนำไปพัฒนาประเทศ นะคราวนี้ประเทศยิ่งเจริญมากเท่าไหร่แนวโน้มเหมือนกับว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ถูกทำลายมากขึ้นไปเท่านั้นนะคะดังนั้นเราต้องหาวิธีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเพื่อให้ มันมี ใช้ได้นานเท่านาน ถึงแม้ว่าจะนำไปพัฒนาประเทศก็ตามนะคะทีนี้คำว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนเดี๋ยวครูให้ความหมายมันนิดนึงก็คือ มันเป็นเรื่องของการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของประเทศหรือ ของโลกก็ตามนะคะเศรษฐกิจพัฒนาขึ้น ในขณะเดียวกันสิ่งแวดล้อมและทรัพยากร ธรรมชาตินี้ก็ต้องไม่โดนทำลายและไม่เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมด้วยสังคมก็ต้องดีด้วยนะคะไม่ใช่ปล้นฆ่าจี้กันทุกวันเศรษฐกิจดีขึ้นแต่ความเป็นอยู่ในสังคมไม่ได้ดีขึ้นตามนี่ก็ไม่ใช่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งการจัดการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินี้ หมายถึง สมมติจบแล้วเนาะ